ผมเห็นภาพ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าท่าน นายกรัฐมนตรีทำได้ดีนะครับ ผมเห็นภาพ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลนะครับไปก้มกราบ ศพ ของทหารกล้านะครับ ยศจ่า และพลทหารนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าท่าน นายกรัฐมนตรีทำได้ดีนะครับเป็นการคารวะสูงสุดปกติเนี่ย ศพของคนที่มีอายุอ่อนกว่าเนี่ยนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าเราเนี่ยนะครับแค่ไปโค้งเคารพศพ ก็พอแต่นี่ท่านก้มกราบลงกับพื้นเลยนะครับท่านนายกอนุทินนะครับ โอกาสนี้เนี่ย ผมคิดว่าท่านนายกอนุทินคงจะไม่ขัดข้องครับกรณีที่ ทหารเสียชีวิตในสนามรบเนี่ยได้เลื่อนชั้นยศอยู่แล้วนะครับ เจ็ดชั้นยศหรือเก้าชั้นยศเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวีรกรรมในการทำสงครามที่กล้าหาญระเบียบเก่ามีอยู่แล้วนะครับ แต่กรณีทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ บางคนแขนขาดขาขาด นะครับแขนขาดขาขาดหรือได้รับบาดเจ็บก็ เขาแก้ระเบียบแล้วครับว่าให้สามารถเลือกที่จะรับราชการทหารต่อไปได้ ปกติ กรณีจะต้องเลื่อนยศ เช่นขาขาดในสนามรบเนี่ยนะครับ จะได้เลื่อนเลื่อนชั้นยศนะครับแล้วก็จะต้องปลดพิการไปนะครับปลดพิการไป ไปทำงาน องค์ องค์การทหารผ่านศึกนะครับ แต่เขาแก้ระเบียบให้สามารถรับราชการต่อไปได้นะครับ ผมก็ฝากความหวังเข้าไว้นะครับอย่างที่ไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้านะครับว่า ขอให้ท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพกระทรวงกลาโหมนะครับแก้ไขหลักเกณฑ์ให้น้องๆทหาร ที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บและก็รบอย่างเต็มกำลังเพื่อ บูรณภาพแผ่นดินแดนของประเทศไทยยอมอุทิศตนอุทิศกาย ให้ได้เลื่อนยศครับพลทหารบรรจุเป็นสิบตรีเลยครับบรรจุเป็นสิบตรีเลยครับมันจะกี่พันนายก็ช่างนะครับ ใครสมัครใจและมีคุณวุฒินะครับ มีคุณวุฒิ บรรจุเขาเป็นสิบตรีเลยครับนะครับบรรจุเขาเป็นสิบตรีเลยครับ โดยใช้เกียรติภูมิในการรบเนี่ยครับเป็นเกียรติ เป็นผลงาน ที่จะเลื่อนยศนะครับเป็นสิบตรีและจะเป็นกองพันที่เข้มแข็งกองพลที่เข้มแข็งนะครับ ท่านตั้งเลยครับมีแต่เสียงชื่นชมจากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ผมไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้าก็มีคนดูประมาณแสนกว่าท่านนะครับแสนกว่าท่าน ทุกคอมเมนต์ เห็นด้วยนะครับที่จะ ที่จะ ให้ทางราชการเลื่อนยศน้องๆพลทหารขึ้นเป็นสิบตรีนะครับขึ้นเป็นสิบตรีส่วนผู้ที่ปฏิบัติการรบก็เลื่อนคนละหนึ่งชั้นยศหนึ่งชั้นยศหนึ่งชั้นยศเลยครับ นะครับ แล้วต่อไปจะทำการรบ อีกในวันข้างหน้าขวัญกำลังใจของทหารจะดีมากจะดีมากนะครับ จะดีมากนะครับ มันไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ ใช่ครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับนะครับ ชีวิตคนเป็นทหารนะครับน้องๆพลทหารเนี่ยเขาสมัครใจมาเป็นทหารนะครับ ส่วนใหญ่จะสมัครใจมาเป็นทหารนะครับมีน้อยครับที่จับใบดำใบแดงนะครับ และใครเขาสมัครใจอยากจะเป็นทหารต่อเนี่ย จากที่ฝึกมาสองปีแล้วไปออกรบจริงๆนะครับ ไปออกรบจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับมีทักษะมีประสบการณ์ในการที่จะไปสอนสอนรุ่นน้องอีกนะครับ ให้เขาเป็นผู้หมู่เลยนะครับ เป็นสิบตรีนะครับชีวิต น้องๆทหารที่อยู่ชนบทอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาได้เป็นสิบตรี นะครับ เขาก็ภูมิใจแล้วครับ นะครับเขาก็ภูมิใจ ที่สุดในชีวิตแล้วครับนะครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ